สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วนะฮะ
ฮู
วันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า
ฮู
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ
<laughs> ตื่นเต้นซาวประกอบมา
อ๋อตื่นเต้น
ซาวประกอบตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนคือนอนไม่หลับนี่ไม่ได้นอนไง
ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนถ้าใครที่นอนเร็ว
อย่าบอกนะแอดโป้ยหลับ
อ้าวต้องดูอยู่แล้วฮะ
ดูอะไร
ดูอะไรเราโอ้ย
เห็
ช่วงนี้ต้อง
นเปิดคอมแล้วเหมือนเล่นเกมออนไลน์อะไรอยู่ปะ
อ๋อไม่ฮะช่วงนี้ต้องเฝ้าฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะมีปล่อยกันมาเรื่อยๆนะอย่างนี้เลยที่เห็นอ้าวที่เห็น
อ๋อเหรอ เอ้า เนอะ
คือโปสเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะฮะกับ
เออ
Countdown Live Stream นะฮะ
โอ้ยอลังการ
Pre-release Single Pink Venom นะฮะ
นี่เราสายออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยสายเกมออนไลน์บอกสิว่าจะเป็นตัวละครไหนอันนี้เหมือนเรากำลังเลือกตัวละครนะ
โอ้สำหรับเต้าลิสของพวกเรานี่บอกเลยว่าบทบาทนี่คือ
เออ
Assassin นะฮะเป็นนักฆ่าในเงามืดแน่นอนนะฮะ
เอ้ ย อย่างนี้ต้องมีอาวุธดิ
ต้องมี
ใช้
เนาะ
สายตาเพชฌฆาตหรือเปล่า
นี่เราอ๋อแน่นอนนะฮะโอ้สายตานี่ต้องบอกเลยว่าขอแค่ได้จ้องตาไม่รู้ว่าเรียน
<laughs>
Lisa หรือว่าเมดูซ่าไม่รู้นะฮะอันนี้
เออใช
แหมจ้องตาแล้วเราจะแบบว่าละสายตาไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เคยพูดไปคลิปก่อนนี้ด้วยว่าอารมณ์เหมือนพระเอกเกม
่ อืม
Devil May Cry อะไรอย่างเงี้ยดูเท่
เหรอเกมอะไรอ่ะ
เป็นเกมเก่านะนานแล้ว
โอ้โหนี่ Ragnarok พูดถึง Ragnarok ไปในคลิปอภินิวไม่เก่ากว่าเหรอ
โอ้อันนั้นน่าจะเก่า <laughs> พอๆกันแหละฮะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ก็ต้องบอกว่า
น้องเขาพับจี
เอา PUBG นะแอดคลิปเล่นเป็นไหม
คือเข้าไปสมัครแล้วด้วยต
โดดร่มอ่ะ
อนไปเอาตั๋วคอนเสิร์ตฟรีโดดลงมาตายเลยยังไม่ทันอะไรเพื่อนยิง
อ๋อ ก็คือไม่ได้อยากเล่นเกมเนาะ
<laughs>
อยากได้ตั๋วใช่ไหม
อย่าไปพูดอย่างนั้นจี้
อ่ะอันนี้เป็นโปสเตอร์นะฮะที่ต้องบอกว่าเอาสีเอาโอ้โหคลิปนี้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเอาสี่สาวในลุคที่เป็น Pink Venom ใช่ไหม
ใช่
เอามายืนมัดรวมกันแล้ว4คนแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่า
ออกมาจากตู้กระจกแล้ว
แต่ละคนก็มาในแต่ละลุคที่แตกต่างกันไปเนาะอ่ะอย่างคลิปก่อนนี้คือนิยามไปว่า Lisa เนี่ยมาพร้อมกับใบหน้าและดวงตาที่แบบเพชฌฆาตนะ
เออ
อ่ะอย่างเจนนี่มาแบบดุดันใช่ไหมอ่ะ
อืม
อย่างโรเซ่อาจจะมาแนวน่ารัก
เออ
จีซูมาแนวสวย
เนี่ยเมื่อกี้คอมเมนต์ไว้ในอภินิวว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าสองสาวเนี่ยอนนี่กับน้องแชงเนี่ยเหมือนเอาไปล่อศัตรูให้ออกมาจากถ้ำก่อน
อ๋อ ให้อีก2คนเป็นคนฆ่า
ให้อีกสองคนคือฟาดนี่
<laughs>
ซึ่งจะบอกว่าชุดของเจนนี่เนี่ยจะเห็นในเกมบ่อยมากเลยคือหมวกเนี่ยคือหมวกอะไรฮิวสายฮิวเหรอคืออะไร
อ๋อเป็นหมวก
ใช่ป่ะ
สาย support อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า Lisa นี่
เออเนาะ
assassin เลยนะ
ก็คือรู้เลยว่ามาถึงคือฆ่า คือฉันจะไม่เจรจาใดๆ คือฉันฟาดแน่นอนนะคะ ซึ่งก็ คือทีเด็ดของน้องบนเวทีอ่ะที่เขาบอกว่าบนเวทีน้องคือ
อา
The Killer จริงๆ
โอ้โฮ คือ
เข้าเลยอ่ะเข้าพอต
เดี๋ยวรอดู fancam เลยนะครับ ถ้ามีคอนเสิร์ตเนี่ยรับประกันว่าเดือดวิวนี่สูงไม่แพ้คลิป Official เลย
เราจะจองลงไปในแอ่งก็ไม่รู้จะจองบัตรทันหรือเปล่า
เราออกแนว talk กันเยอะนะครับเช้านี้เรามาว่ากันที่โปสเตอร์หน่อยกับ Countdown Live Stream นะครับ
แอปเปิลดูงานดีไซน์แล้วเป็นยังไงบ้าง ความตั้งใจของ YG รอบนี้รู้สึกจะสร้างสรรค์สุดแล้วหลังจากที่ปล่อยเฉพาะไอ้เขี้ยวงับงับสองอันออกมา
<chuckles> ก็ดูเรียบๆ clean ๆดีครับก็ดูใช้ได้นะก็สวยอยู่
เออ
ฟอนต์เฟินต์ก็อ่านง่าย
ฟอนต์เข้ากับชุดนะ
เอออ่านง่าย
เออ
แล้วก็ดูโอเคๆสวยอยู่
และ detail รายละเอียดต่างๆ ในนี้ก็บอกเกี่ยวกับเรื่องของการจะ
อาใช่ครบถ้วนอาครบถ้วนเดี๋ยวมาดูในส่วนของวันที่กันหน่อยดีกว่าเขาประกาศเป็นเวลาของเกาหลีใช่ไหมในโปสเตอร์นี้เนี่ย
comeback มีเกาหลีกับอเมริกา time zone ของทางยุโรปด้วย
อ๋อ อาอย่างงี้เราไม่ต้องไปสนใจครับเราจะมัดรวมเป็นเวลาไทยเลยเพราะว่าถ้าเป็น
เออ
Time Zone ของเอเชียเนี่ยเกาหลีจะเป็นตอนเที่ยงวันใช่ไหม
อ่า อ่า
12 PM นะ
เฮ้ย สำเนียงดี
อาถ้าเกาหลีเที่ยงไทยจะเร็วกว่า2ชั่วโมง
อ่ะ เกาหลีเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมง
เออขออภัย <chuckles>
เล่นมุกปะเนี่ย
เราอะ replay ย้อนกลับเกาหลีเที่ยงไทยคือ10โมงอา
<laughs> เออ ไม่ใช่แฟน
แบบนี้
LisaWay เอานั่งรอจนบ่ายทำไมไม่มีออกเขาไลฟ์จบแล้วอย่างนี้เออ
อา ใครที่ดูคลิปไม่จบนี่แย่เลยนะครับคลิปนี้แหม
<laughs> อ่ะสรุปใหม่ก็คือ10 โมงเช้า
อา
วันอะไรอะถ้าปามี่คือวันอังคาร
อา
อันนี้เดี๋ยวดูแป๊บนึงวันอะไร วันที่19เดือน8
อืม
อ่ะแอปเปิลก็ดับ
ปี2022อ่ะปีนี้นี่นะอย่าไปปี2023นะครับทุกคน
10 โมง <chuckles> 10 โมงเช้าวันศุกร์นี้แล้วเจอกัน
อาอ๋อเมื่อกี้เล่นมุก
อันนั้น10 โมงเช้าวันอังคาร
อา
โอ้โห เพลงก็เก่า เกมก็เก่า
เอาล่ะครับ
แย่แล้ว
นั่นแหละครับก็เวลาตามนี้เลยนะเป็นอย่างเป็นทางการของ Official เขาเนาะ
อืม
ก็มารอไปพร้อมๆกันนะครับกับ Pre-release Single Pink Venom นะครับ
เต็ม10ให้กี่แต้ม
หมายถึงอะไรครับโปสเตอร์เหรอ
โพสต์นี้ เออ ถ้าน้องลิศก็ให้ 100แต้มอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
โอ๊ยแค่มีน้องยืนอยู่เต็ม10ก็ล้านแล้วครับ
เก๋นะ
เออ
แล้วนี่มันคือการโพสต์แบบวงนางแบบอะ
อาใช่ <chuckles>
มันแบบอะไรอะ
เหมือน แต่ละคนมาแบบแต่ละลุคที่เป็นนางแบบไม่เออจริงๆๆ
เออ แล้วเดี๋ยวแฟนๆ ก็จะเอากระเป๋าแบรนด์เนมของแต่ละถุงแต่ละแบรนด์เข้าไปห้อยให้สาวๆอีก
อาก็เป็น <chuckles> อย่างน้องนี่จะมี
โอ้ ไม่ธรรมดา
Celine เหน็บมาใช่ไหม
<chuckles> ก็น้องกางแขนก็ห้อย
อ๋อ
Celine นะแต่เดี๋ยวก็ต้องใส่เครื่องประดับนิดนึงของ Bulgari ด้วย
อามี Bulgari ปนมา
แล้วคือจะเป็นคนเดียวที่ไม่คนเดียวสิ มีพี่ซูด้วย ที่ไม่มี prop ศีรษะ
<chuckles>
แต่ว่าเป็น wet look แต่มี prop ขึ้นมายันคอ คือแบบอ่ะพูดง่ายๆเลยว่าหล่อ
เออชอบชุดนี้เหมือนพระเอกเกมที่บอกเมื่อกี้เท
หล่อ เออเท่
่ๆๆชอบมากเลย
แล้วก็คือเขาเรียกว่าในเกมเนี่ย ตัวเกมเขาเป็นตัวแมนก็จริงแต่ว่าหน้าเขาจะสวยมาก
อาอารมณ์นั้น
ซึ่งก็คือเหมือนน้องลิสเป๊ะ
ใช่แอดทิฟเคยเล่นเหรอครับ
เนอะ ก็ดูเองเล่นนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยหยาบคายกับน้อง
เริ่มหยาบคายนะฮะอ่ะ
ก็ดูน้องเล่นเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเราเข้าไปแบบมันจะมีตัวการ์ตูนแบบสัตว์เลี้ยงอ่ะ
มัน เดี๋ยวจะนอกเรื่องมาใหญ่นะฮะนั้นแฟนเพจให้ส่งอีโมจิมากันใหญ่เลยนะ
เล่าประสบการณ์ <laughs> เล่าประสบการณ์ไม่ได้เหรอ
ยกนิ้วมาใหญ่เลยตอนเนี้ย
คือแอดบอยเขาเล่นจริงจังก็เติมเงินไอเราพี่สาวก็เห็นน้องเล่นก็อยากเข้าไปดูว่าน้องทำอะไรสรุปไปซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็นั่งเฉยๆ
อ๋อนั่นแหละฮะ
ไม่ตีตัวอะไรเลย
อ่ะ
เป็นบาป
ตอนนี้หลายๆคนในเพจกำลังส่งอีโมจิกันมาเพียบเลยนะฮะเราไปกันดีกว่า
ให้ของเพียบเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนทุกคนอยู่กับเพจอะไรคะเนี่ยงงไปหมดละ
โชว์นิ้วกันมาเต็มเลยนะฮะ LisaWay ครับผม
อ๋อ โอเควันนี้พูดเยอะไปหน่อยเพราะว่าแอดชอบโปนนี้มาก
เอาไปดูในอภินิวเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
<laughs> เขาดูกันตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อสาระน่าจะเยอะกว่า
ไม่มีเลย <laughs> หนักกว่านี้อีก
อันนั้นเช้าแล้วนี้กี่โมงฮะ
ใกล้กันเลยปล่อยห่างกัน2 นาที
เอาล่ะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ